สวัสดีค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวเป็นวิธีทำตารางการซื้อและการส่งของ คุณเคยเห็นป่ะบางที่เขาจะมีเขียนไว้บอร์ดไว้ข้างหลังเขาว่าเฮ้ยอันเนี้ยส่งของช่วงนี้สั่งของช่วงนี้ มันคล้ายๆ purchasing plan แต่มันไม่ใช่นะ purchasing plan มันเป็นการวางแผนร่วมกัน ว่าเฮ้ยเขาผลิตตอนนี้แล้วเราจะต้องซื้อของตอนนี้ให้เขา แต่อันเนี้ยเป็นตารางการสั่งซื้อและการส่งของของเราภายในทีมของเราหรือด้วยตัวเราเองที่เราทำเฮ้ยสินค้าตัวเนี้ยเราจะซื้อช่วงนี้แล้วก็เซิร์ฟให้กับฝ่ายโครงการฝ่ายผลิตเราช่วงนี้เขาจะมีเขียนแผนข้างหลังตอนที่ครูเป็นผู้จัดการอ่ะครูก็มีเขียนแผนงานครูจะมีไว้บอร์ดอยู่อันอยู่ข้างหลังครูก็จะเขียนเลยว่างานนี้ครูจะซื้อเมื่อไรแล้วของถูกส่งให้ไซต์งานเมื่อไรตอนนั้นครูอยู่โรงไฟฟ้าใช่ปะมันก็มีซื้อเครื่องจักรตัวใหญ่ๆเงี้ยครูก็จะเขียนเลย boiler ตอนนี้ครูทำอะไรกับ boiler อ๋อครูขอ approve บี โอ ไอ ตอนนี้และ approve ถึงขั้นไหนแล้วจะมีเขียนแล้วครูสั่งซื้อมันตอนไหนจะเข้ามาตอนไหนจะเซิร์ฟให้เขาตอนไหนก็จะมีขั้นตอนการทำแบบนี้ทำให้เราโฟกัสได้ง่ายเรามีแผนภาพเห็นมันยิ่งทำให้เราตื่นตัวในการทำงานต่างกับที่มันอยู่ในสมองเราหรือมันอยู่ในคอมพิวเตอร์เราแล้วเราไม่ค่อยได้เปิดดูการที่เห็นเป็นภาพชัดเจนเลยมันทำให้คนอื่นรู้ไปกับเราด้วยว่าตอนเนี้ยเรามีงานที่ทำไปถึงไหนแล้วบางที่ครูไปอยู่เขาจะเขียนแบบนั้นคนที่เป็น head ก็จะเขียนว่าเฮ้ยช่วงนี้ซื้ออะไรหนึ่ง สอง สาม สี่และจะเซิร์ฟให้อะไรหนึ่ง สอง สาม สี่มันคล้ายๆ purchasing plan ใช่ป่ะแต่ purchasing plan อ่ะมันเป็นการทำรวมกันหลายๆฝ่ายอย่างที่ครูไปอยู่บางที่ที่เป็นการผลิตอย่างเงี้ยอยู่บริษัท Eco ที่ผลิตรองเท้าอ่ะเขาก็จะมีทำแผนการผลิตกันแล้วมันก็จะมีช่วงที่บอกว่าจะซื้อจะต้องซื้อของซื้อ material ตัวเนี้ยไปเซิร์ฟให้เขาตอนไหนจะซื้อก็ไปดูว่าเฮ้ย lead time ของซัพพลายเออร์มีเท่าไหร่แล้วก็ไปประมาณการร่วมกันว่าจะซื้อจะเริ่มเปิด พี โอ วันไหนแล้วของมันน่าจะเข้าวันไหนก็ตามของให้มันเข้าตรงวันนั้นอันนี้คือ purchasing plan ที่ทำแต่ที่ครูบอกเนี่ยเป็นตารางการซื้อและการส่งของที่เจาะลึกเข้ามาในแผนกของเราที่เรารู้ความต้องการของเราแล้วว่าเราจะซื้อสินค้าตัวนี้เนี่ยเราก็มาเขียนกำชับบอกตัวเองแล้วให้น้องๆในทีมเห็นด้วยว่าเฮ้ยตอนนี้เราจะซื้ออะไรหนึ่ง สอง สาม สี่แล้วของจะเซิร์ฟอะไรให้กับคนที่เราไปเซิร์ฟให้เขาอย่างเช่นฝ่ายโครงการฝ่ายผลิตเนี่ยเป็นช่วงไหนมันจะทำให้เห็นชัดเจนแล้วควรจะอัปเดตนะไม่ใช่เขียนแล้วก็สวยๆอยู่งั้นไม่ใช่ควรจะอัปเดตให้มันเป็นปัจจุบันเวลา คนที่เขาต้องการข้อมูลนะเขามาเห็นเขาก็ไม่จำเป็นต้องเสียเวลาถามอะไรเราเขาดูที่บอร์ดอ๋อโอเคตามนั้นได้เลยอะไรที่เราใส่ใจแล้วเราโฟกัสตรงนั้นมันจะใหญ่มันจะขยายแล้วสิ่งที่ตรงเนี้ยทำมันทำให้คุณทำงานง่ายมันทำให้คุณทบทวนงานคุณด้วยว่าคุณทำไปถึงไหนแล้วมันติดอะไรมันค้างอะไรมันช่วยให้คุณทำงานอย่างละเอียดถี่ถ้วนแล้วมันช่วยโปรโมตตัวคุณไปในตัวด้วยจงทำซะเริ่มทำทีละนิดละหน่อยก็ได้ยังไม่ต้องหักโหมทำเยอะขอให้คุณเริ่มทำแค่นั้นเองลองเอามาสักหมวดสินค้าก็ได้ คุณลองดูว่าคุณอยู่ธุรกิจอะไรอะอย่างครูยกตัวอย่างธุรกิจสร้างธุรกิจอสังหาธุรกิจโรงไฟฟ้าเนี่ยคุณก็ adapt ในธุรกิจคุณอย่างครูอยู่ธุรกิจอสังหาเนี่ยมันก็จะมีเป็นหมวดงานใช่ปะหมวดหลังคาหมวด ฐานรากเนี่ยครูก็จะมีเขียนว่าฐานรากครูกำลังซื้ออะไรให้เขาตอนนี้โครงการนี้มันเริ่มอะไรวะครูกำลังจะเริ่มซื้ออะไรมันก็จะมีในแบบนั้นไอ้ตรงเนี้ยคนเป็นเฮดก็จะมีเข้าร่วมประชุมกับทีมที่เกี่ยวข้องเนาะแล้วจึงเอามาเขียนทำดูค่ะมันจะทำให้ คุณประมวลผลงานตัวคุณเองได้แล้วทำให้คุณคิดในการบริหารจัดการตรงนั้นให้มันง่ายกระชับสั้นได้มันเริ่มจาก การลงมือทำลงมือคิดของคุณนี่แหละค่ะในขั้นการบริหารครูขอให้คุณเรียนรู้เนาะแล้วการบริหารงานจัดซื้อเนี่ยถ้าคุณอยากจะเรียนขั้น Advanced ที่เป็นขั้นสูงเลยคุณไปเรียนในคอร์สบริหารงานจัดซื้อขั้นสูงนั้นในนั้นเหมาะกับคนที่เป็นผู้นำผู้บริหารคุณไปเอาความรู้แล้วไปสร้างความเติบโตให้บริษัทคุณสร้างความเติบโตให้กับลูกน้องให้กับตัวคุณครูขอให้คุณโชคดีจากใจ Kruthanya ค่ะ